เคยรู้สึกไหมฮะว่า อยู่ในจุดที่ทำตัวไม่ถูกแล้วไม่รู้ว่าสถานะหรือคนที่กำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ย สรุปเราคุยกันยังไงสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บอติการหนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ในทุกๆสัปดาห์นะฮะเราจะมีการประชุมของทีมโค้ชของผมและนำคำถามจริงๆที่ถูกส่งมาจากไลน์นะฮะเพื่อมาประชุมกันในบางคำถามที่ทีมโค้ชอาจจะยังต้องการให้คำตอบกับคนที่ปรึกษาให้หลุดจากปัญหานั้นและถ้าใครต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับผมนะฮะสามารถติดต่อมาทางช่องทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร
คือน้องอะเขาเป็นนักเรียนเราเอ่อ twenty-one day กับ ที เค พีเขาก็
ครับ
มาปรึกษาว่าเขาเนี่ยตอนนี้มีผู้อายุมากกว่าประมาณสิบปี
อืม
ซึ่งเป็นลูกค้า
อืม
แล้วน้องเขาเนี่ย ก็เหมือน ผู้ก็เริ่มมาคุยสนิทด้วยมาชวนไปกินข้าวกินกาแฟบ้างไปวิ่งกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ผู้ก็ไม่ได้ลุกซะแบบชัดเจนน้องเองก็ไม่แน่ใจในสถานะของผู้เพราะเคยถามว่ามีผู้ผู้มีลูกหรือยังเหมือนแบบเป็นบริบทในการคุยผู้บอกมีลูกแล้วแต่ไม่ได้พูดถึงภรรยาน้องเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ชัดเจนเรื่องภรรยาทีเนี้ยเขาก็มาถามเราว่า
อืม อืม อืมอืม อืม
เขาควรจะทำยังไงดีกับผู้ท่านนี้เพราะว่าผู้ก็เป็นคนทักมาคุยต่อตลอดเขาเองก็เกรงใจกลัวจะเสียลูกค้าในบทของลูกค้าอะไรเงี้ยืค่ะอืมแต่ในในความรู้สึกก็คือเขาเองก็ก็ชอบแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลัวว่าจะไปเจอกับคนมีเจ้าของกลัวจะเจ็บทีหลังอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาควรทำไงดีคะ
อืม อ ม อืม ครับครับ ครับ คือตอนเนี้ย ทั้งคู่เนี่ยก็อยู่ในบริบทของลูกค้ากับคนขายของถูกไหมก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนจนกว่าผู้จะเริ่มกระโดดออกจากจุดลูกค้าไงยกตัวอย่างเช่นอุ้มเดี๋ยว ว่างไหมไปทานข้าวกับผมไหมอะไรเงี้ยเออไปทานยังไงนะคะคุณลูกค้าอุ้มไม่เข้าใจ อ๋อก็จริงๆผมก็อยากนั่งคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย
เขาเริ่มแล้วพี่คนเนี้ย
ฮะพูดเออ
ผู้ ผู้เขาถามน้องว่าว่าถามจริงไม่รู้สึกอะไรกับพี่เลยเหรอ
อ่า อ่าโอเค
น้องเขาก็ตอบว่าเขาไม่ตอบอะไรแต่เขาบอกว่าเขาถามกลับแต่ไม่รู้ว่าเขาถามกลับว่าอะไรนะเขาไม่ได้บอกแต่ทางนู้นน่ะเขาบอกมาว่าคิดถึง
ครับ อ่า ครับ อืม
อืม
ครับครับ
เริ่มแบบอย่างนี้แล้วใช่ไหมเขาก็เริ่มออกตัวแล้วใช่ไหมพี่
ครับครับ ออกตัวแล้ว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 แต่แบบเราเราจะเล่นเป็นพนักงานขายต่อก็ได้ไงมันขึ้นอยู่กับเราแต่ถ้าเราอยากจะแบบเล่นต่อกับลูกค้าคนนี้เราอาจจะต้องเปิดแบบว่าเออตกลงยังไงพี่มาคุยแล้วพี่โสดเหรออะไรเงี้ยมันจิ๊บว่านะการเคลียร์ตั้งแต่แรกมันเหมือนเป็นการยกภูเขาออกจากอกปัญหาส่วนใหญ่จะถูกแก้ได้หากเคลียร์ตั้งแต่แรกแต่คนมักจะไม่กล้าเคลียร์กันพอไม่เคลียร์กันไม่พูดว่าจุดยืนเราเป็นยังไงไม่พูดว่าเราต้องการอะไรหรือไม่พูดในเรื่องที่เราสงสัยในสถานะของเขาอะไรเงี้ยแล้วเลือกที่จะคุยต่อโดยไม่พูดมันก็เหมือนงงๆกันทั้งคู่ฮะเพราะฉะนั้นจิ๊บมองว่าถ้าคนถามเนี่ยอยากจะขยับความสัมพันธ์ให้มันสบายใจขึ้นก็ถามเลยตอนนี้ไม่น่าเกลียดเหมือนกับว่าแล้วพี่โสดเปล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาเออเริ่ม เฉยไฉอ่ารู้แล้วแม่งไม่ใช่อ่ะ
ถามมาถ้าเกิดเขาตอบเชื่อได้เชื่อไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมคะ
ก็เชื่อไปก่อน <laughs> เอ้าก็จะใช่ไหมเขาพูดแล้วก็ต้องให้เกียรติคำพูดของเขาเชื่อไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวถ้าไปจับได้ตอนหลังค่อยว่าเป็นเรื่องๆไป ครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราเคลียร์ตั้งแต่แรกนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยเราเราคุยกันแบบนี้แปลว่าอะไร ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้า เพราะถ้าสมมุติเราสื่อสารได้เข้าใจ ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะลดลงไปได้เยอะมากสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะเรียนรู้เรื่องการสื่อสารในความสัมพันธ์ให้ลึกกว่านี้ ผมมีคอร์สดีๆที่รอทุกท่านอยู่ในไลน์นี้เลยนะฮะ สอบถามกับทีมโค้ชของผมแล้วเดี๋ยวทีมโค้ชจะบอกว่าคุณเหมาะกับคอร์สไหนแค่อยากจะทำให้ทุกท่านสบายใจนะฮะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องผู้ชาย คุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ?